ขยับมาดูอีกเรื่องคุณผู้ชมคะที่กาญจนบุรีนะคะมีชาวบ้านเขาร้องเรียนเพราะว่าทนไม่ไหวนะคะมีเรื่องของพระที่อยู่กินกับสีกาฉันผัวเมียจนมีลูกได้สามเดือนแล้วนะคะชาวบ้านทนไม่ไหวไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่นะคะมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ไปด้วย จุดที่เข้าไปตรวจสอบนะคะก็จะพบพระอาสาหรือว่าแบงค์สุวรรณอายุสามสิบปีเป็นพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์บ้านตาหลีนะคะอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสี่ร้อยเมตรพอเข้าไปก็จะเห็นนะคะว่าพระท่านอยู่ในห้องนอนกับนางสาวธนิดาเกตแก้วซึ่งเป็นเจ้าของบ้านจากลักษณะเนี่ยคือใส่สบงคลุมจีวรแบบไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็คือเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเห็นอยู่กับฟูกนอนของนางสาวธนิดานะคะก็เลยเชิญตัวมาสอบถามแล้วก็ตรวจค้นในห้องพักปรากฏว่าในห้องพักค่ะมีอุปกรณ์การเสพยาบ้าหลายรายการตรวจปัสสาวะนะคะพบว่านางสาวธนิดาก็มีปัสสาวะสีม่วง ก็มีลักษณะคืออยู่กินกันแบบสามีภรรยาเนี่ยนะคะจนมีลูกอายุสามเดือนหนึ่งคนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปสึกนะคะแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนต่อไปค่ะ
ค่ะ